สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ ใหญ่พระประธานนะครับ เท่านี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 50,000 บาทนะครับ สำหรับใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ สำหรับคนที่อยากได้พระสมเด็จที่เนื้อหา ถึงยุค ทันสมเด็จโตท่านสร้างนะครับ ไม่ได้หากันได้ง่ายนะครับ เนื้อหาที่ทันจริงๆ แล้วก็ต้องเป็นพระที่ เก่าถึงยุคจริงๆนะครับ ด้านหลังเขาจะมีรอยตาปั๊มนะครับ ของวัดบางขุนพรหมครับ บ่งบอกว่าพระองค์นี้ออกจาก กลุ่มวัดบางขุนพรหมปี 2500 นะครับ อย่างแน่นอน ตาปั๊มองค์นี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แต่ถึงยังไงก็ต้องมีความเก่านะครับ ตาปั๊มต้องไม่ใหม่นะครับ สีสันต้องไม่ใหม่ ไม่สดนะครับ เพราะว่าปั๊มมาก็เกือบ70 ปีแล้ว ก็จะจมลงไปในเนื้อพระนะครับ ถ้าตาปั๊มรอยเด่นอยู่บนผิวพระแล้วก็ ชัดเจนสีสันสดใสนี้ เป็นพระเพิ่งเลียนแบบมานะครับ เป็นพระใหม่นะครับ 50,000 บาทครับไม่แพงสำหรับใครที่อยากได้ พระสมเด็จที่เนื้อหาทันสมเด็จโตท่าน จริงๆนะครับ เนี่ยเนื้อหาก็จะมีแคลเซียมขึ้นขาวๆเนี่ยครับ แคลเซียมขาวๆเงาๆเนี่ยแคลเซียมนี่ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ ของปลอมทำเลียนแบบไม่ได้ เพราะว่า เขาเกิดจากกาลเวลาเกิดจาก อายุ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของ สูตรผสม เฉพาะของพระสมเด็จโตเท่านั้นนะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำได้นะครับ กายภาพ ขั้นสูงแบบนี้นะครับ เปรียบเทียบได้นะครับกับพระ ใหม่ๆหรือว่าพระ ตามตลาดทั่วไปนะครับ ถ้ามีเนื้ออย่างนี้ก็คือ แท้นะครับแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยเจอหรอกครับ ส่วนมากก็เป็นพระเลียนแบบ พิมพ์ทรงอะใช่ครับ แต่เนื้อหาอย่าให้มันเก่า ทันยุคถึงยุคจริงๆนี้ ก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ครับ 50,000 บาทครับ ใครสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ ครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ ขอฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำ คลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ